L อ่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้ก็พัสดุจากมุกแล้วนะ ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดแต่ว่าเห็นแล้วอ่ะอันเนี้ย
เล่นเยอะไม่ได้เด็กไอ้สัตว์
แต่เราชอบพัสดุมันนะมันยังไงดีอะ ยังไงไม่รู้
เล่นกี่ตัว
นะคะก็มีกรรไกรมาพร้อม แต่ว่าก็อันนี้ไปแล้วเนาะ รายเข้ามาเยอะมาก เฮ้ย อ้า มีสตีฟนี่ไงที่เรา อ้าวแล้วของจิ๋วอ่ะเราเราก็สั่งของจิ๋วนะ
โอ้โหสไนหนึ่งเกียร์ไอ้เหี้ย
นี่นะคะแลมาอยากจะถาม
กูไม่ติด
เขาก็ขาดตำหนิเยอะมากขอบอก ถ้าสกุชชี่อันไหนอยู่กับมุกนี่แบบ
กูซื้อมาเก้าสิบ
คือบางทีก็หัวขาดหลุดไปเลยอะบางทีก็รองเท้าขาด
มี L ห้าสิบ
บางทีก็แท็กหลุดอะไรมั่ง
ของวันเพียบเลย
นะคะ
เสื้อคนในกลุ่ม
เยอะนะนี่ไงแท็กมันหลุดด้วยไง
ในกลุ่มพีบีเขาขายเก้าสิบกูก็เลยซื้อ
เขาก็เลยลดให้
ซื้อมาตอนเพชรหนึ่งจุดอ่ะ กูก็มาเล่นเอา
ต่อไปก็จะเป็น
สองจุดละ ไม่เกียรเพชรเอง
เป็น
มึงใครอ่ะ
แถมอันที่สอง และก็แถมอันที่หนึ่งหรือเปล่า
ใครวะ
อะไรอะ
ใครวะพุทธ
ของแถมนะคะสำหรับใครที่ซื้อเยอะ
ใครวะพุทธ
โอเค เดี๋ยวมาเปิดอันที่หนึ่งกันเลยเนาะเพราะว่ามันจะไอ้นี่ไง
อ๋อ ไอเด็กอ่านั่นอะ
โอเค
ไอวะ
แกะ
ด่านนี้กูเล่นไม่เป็นอะ
ไหม แค่อย่างนี้ก็พอแล้วมั้ง
โหไออ๋อ
อุ้ย แกะง่ายจัง
อะไรกูยังไม่ได้ออกเลยค่ะ
อึบ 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 อุ๊ยขอโทษนะ
เอาด่านอื่นได้ไหม
อยากจะเห็นของ
เอาคิงเอ้ยไม่ใช่เอา
อุ้ยเป็นสกุชชี่
คอได้ไหม ตายหมดแล้วสัตว์
homemade อือหือหลุดใส่ที่นอนเต็มเลย
อ่ะ
ขอโทษนะคะ
บอกว่าด่านนี้ไอ้เหี้ย
อือหือ slow ไหม มันไม่ค่อย slow อ่ะ
ก็บอกให้ใช้สไนไม่ใช่เหรอ
แถมมันอื่นมาก็ได้นะ
ถ้ามึงไม่ตั้งด่านสไนอ่ะ
อันนี้มันยังไม่รู้
งั้นเดี๋ยวกูฆ่า
ไม่มีแท็กหรอ
งั้นเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายก่อนก็ได้
เออเออเออไม่เป็นไร <laughs> ใส่เข้าไป พัสดุนี้ นะคะ
คิงมิวสิก
โอเค เข้าไป โอเคต่อมานะ ก็จะเป็นของแถมอันที่สองนะคะ ก็แกะกันเลย อุ๊ย ฮึบ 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 อุ๊ย ตาย ตาย ฮึบ
อุ้ย
วันนี้ก็อาจจะกลับบ้านช้านิดนึง
ไอ้เหี้ยกู
อะไรอ่ะ อุ๊ย ไม่เอาแก้มยิ้มได้ไหม ได้บอกมีลิลาคุมะไง นี่นะของแถม อะไรวะ อะไรวะ แถม อันนี้ก็แก้มยิ้มทำเองนะ ดูออกว่าเป็นแก้มยิ้มแต่มัน
เหี้ยเลือดเหลือสิบสามไอ้สัตว์
ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ก็โดนที่ต้องพูดอย่างนี้ และทำให้เพอผิดหวัง ไหนบอก
ไอ้เหี้ย
ไม่ของจิ๋วไงอีแซ
เอือ
ด
เอือ
เหรอแก้มยิ้มไม่ได้สกุชชี่นะแกบ๊ายบาย